เหตุ
ไม่มีน้ำจะกินครับเขาปิดวาล์วน้ำไว้2 วันแล้ว
อ๋อไม่มีน้ำจะกิน
ครับแล้วผมก็ไปบอกว่าเขาเปิดวาล์วให้แต่
เป็นน้ำของหมู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ครับน้ำประปาของป้าผมนี่
อ๋อเป็นประปาของป้า
แต่ ว่าแต่แท้งมันติดอยู่กับบ้านของเขา
อ่า
แล้วเขาออกไปปิดครับผม
ก็ปิดแล้วน้ำไม่ไหลเราก็ไม่มีน้ำกิน
ครับผม ครับ
พอเราไปบอกเขาเขาว่าไง
เขาเมามาอะไรมาถึงมาบอกป้าผมว่าผม โกหกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่เขาปิดไว้เอง
อ่า อ่า
แต่ผมก็ โกรธแล้วก็ ทะเลาะกัน วันนั้นครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
ตอนเที่ยง
อ่าแล้ววันขณะที่ยิงไงทำไมล่ะ
มันยังไม่หยุดผมมันกลับมาที่บ้านแล้วก็บ้านอยู่ติดกัน
เขามาทำไม อ่า ติดกันอ่า
ซึ่งผมยังได้ยินอยู่ว่าเขาด่าแม่ผมคนท้ายออกมายิง
อ่า
ก็ ชักพลามีดพลาจะมาฟันผม
อ่า
แล้วผมก็เข้าไปเอาปืนผมกลับ
อ่า
มาถึงก็
เราเล็งยังไงยิงเล็งไหมเล็งไหม
ครับผม
เล็งด้วยอ่ะ
เล็งอย่างนี้เลย
เล็งกะว่าตรงไหน
กะว่า
เอาเข้าหัวหรือเข้าลำตัว
ครับผมแต่ปืนมันลงต่ำ
อ๋อกะเข้าหัวเลยใช่ไหม
ครับผม
มันโดนตรงไหนนะ
โดนที่ตัวแล้วก็ไอ้
อ๋อ ไม่น่าตายนะ
ครับผมก็ว่าไม่ กะว่าจะยิงแบบให้เฉียด
เออยิงสั่งสอนไปด้วยนะ
ครับผม แต่ว่ามัน
แต่กะเข้าหัวนะปืนมันลงต่ำแต่ไม่เป็นไร
ดวงมันด้วย มันดวงมันด้วย
รู้ตะกั่วมันเยอะตะกั่วเม็ดมันเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ผมใจ8 เมตรหรือว่า6 เมตรเนี่ย
อ๋อ ดวงไม่ดีนะดวงถึงฆาต
ครับ
อืมอืมอืม ตอนนี้เราก็รับสารภาพแล้วนะ
ไม่ผมจะใจไว้ยิงล่าสัตว์ไม่ใช่ว่า
อ่าวันนี้อันนี้เราก็รับสารภาพนะแล้วก็เอาปืนนำตำรวจไปยึดปืนมา
กะว่า ครับผม ครับผม
อ่า เดี๋ยวตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วนะเขาออกหมายจับเราไว้
ครับผม
นะตำรวจไม่ได้กลั่นแกล้งนะ
ครับผม
ก็
ผมยอมรับ
เพราะว่าคนตายเนี่ยเราก็ต้องรับโทษเนาะมันไม่รับโทษไม่ได้อะนะ
ครับผม
อาจจะหนักและเบาเรื่องหนึ่งนะครับ
วันนั้นนี่ ไม่รู้ โกรธ เกือบตายผมเกือบช็อกอยู่กลับมาจะทำงานเหนื่อย
แล้วนี่เป็นพักเนี่ยไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
ๆภูเขา
บนเขาอยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียว
อยู่เดี๋ยวมันมีขนำมะมีอะไร
ไม่มีบ้านพักของท่านปลัดอะไรไม่รู้
เราเคยไปใช่ไหมเราเคยไป
ครับผมก็ไปกรีดยางอยู่
แล้วตอนที่เราไปนอนเนี่ยเขารู้ไหมเนี่ยว่าเราไปอยู่
ไม่รู้
แอบใช่ไหมแล้วใครเอาข้าวให้กินนะ
ครับ ไม่กินลูกปาล์มกินกล้วยนะครับกล้วยครับกล้วยส่วน
จริงเหรอ แล้วไม่หิวเหรอ
หิวนะแต่ไม่กล้าออกมา
อ๋อ
กว่าจะกลับมาถึงบ้านน้องก็2 คืน
อืม
มาพัก
โอเคนะเดี๋ยวเรารับโทษแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเลี้ยงวัวตอนนี้วัวให้แม่เลี้ยงอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าได้ได้อ่ะโอเคได้ครับ เดินทางโอเคนะ